ดอง โหโหเซียนแกะอะไรบ่ะโห
แกะไปเลยอ่ะแกะพี่ตังอ่ะ
คุณแกะคนเหรอ
เออ
<laughs> เซียนกู้กำว่ะเนาะนี่ มันจะได้จะอี แล้ว
เร็ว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 
เรียนแรก นะ สวัสดีครับพบกับตลาดสด TS วันนี้ผมจะมาทำ ตำน้ำพริกปูสดครับผม แน่ทุกคน กึดน้ำพริกอีปูมันเป็นยังไงเนาะ ลองดูครับปูนี่ผมไปเก็บมาเนี่ยสดๆนะครับแข็งกระเดอะกระดานเนี่ยสดๆเลยนะแข็งเลยนะ กระดองมันแข็ง ครับผม เดี๋ยวผมจะมาตำน้ำพริกกัน ครับเดี๋ยวไปดูอินเสิร์ต ว่ามีเครื่องปรุงอย่างห้องครับผม ครับผม เริ่มแรกวันนี้นะ เอากับนำปูเนี่ย มาใส่ในหม้อเลยใส่เลยครับ ปูที่ผมเก็บมาสดไหนมันดิ้นอยู่นะเนี่ยดิ้นเนี่ยมันดิ้นอ่ะมือมันดิ้น <laughs> ปูไม่ดิ้น แล้วก็ตามด้วย กะปิครับผม ใส่ไปเลยนี่ แล้วนำไปต้มครับ ต้มทิ้งไว้ให้มันสุกครับให้มันสุกมันสัก
20
20 นาที10 นาทีก็ได้15ก็ได้แล้วแต่ให้ปูมันสุกครับผม แล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงกันครับไป เครื่องปรุงอย่างวะ พริกหนุ่ม กับพริกหนุ่มไปคั่ว จะรอเอาพริกหนุ่มไปคั่วแต่ต้องต้มปูสุกนะครับผม ไม่ได้คั่วแต่ช่วงที่รอปูเขาอย่าง ร้องเพลงบ่ <laughs> เล่นกีตาร์ปะ ตอนนี้ครบ3 นาทีอะครับปูผมสุกแล้วนะมาดู เนี่ย ตอนแรกต้มสีดำเดี๋ยวเป็นสีชมพูสีส้มนะสีชมพูให้ดู สุกแล้วครับ
หอมเลยปูอะ
ถือว่าสุกละพอละผมจะปลดละ ปลดละตักเอาปูออกครับ นี่เอาปูเอาไว้ให้มันเย็นก่อน มันร้อนนะ
เข้าใกล้มาได้ฮ้อน
ปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี มันสุดยอดนะครับพอแหละโตโตโต ให้กินได้ถึงตัวที่ผมกินนึกพอนะ มันกินไม่ได้นี่กะ ใครแจ้งผมกินปูบ้างครับ
เอาไปตำเนาะกินได้ถึงตัว
ไม่ได้ กากตึงมี
<laughs>
กินไม่ได้กินไม่ได้อันนี้ยกเว้นค่อยเว้น ครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้ให้มันเย็นครับ ตอนที่ทิ้งไว้เย็นผมจะมาคั่วพริกได้ เริ่มต้นที่คั่วพริกครับหอมแดง หอมแดงใส่ลงไป
หอมแดงกับหอมบัวนะเดียวกันนะ
เรื่องกันนะ หอมแดงพ่อแม่ หอมหัวใหญ่อะเป็นใหญ่ที่พ่อแม่แล้วหอมบัวนี่ เปลี่ยนได้ปะ
อันเดียวกัน <laughs>
อันเดียวกันหรอปะ เปลี่ยนได้ปะหอมบัว หาน้อยๆกันหอมเมียงมันเฮาบ่หอมแดงเมียงมันเฮา
รู้จัก
พอหอมจะไหม้พอให้หอมไหมไม่ได้คั่วอีกนะ ใส่กระเทียมครับ พริกหนุ่ม หนุ่มว่าไป คั่วครับ
อันนี้ดอก
เม็ดบุกควงใส่หลังมันจะไหม้
จอใหญ่
ต่อไปใส่บุกควงครับ ใส่เม็ดบุกควงไปเลยเด้อมันจะไหม้ละ คั่วมันหอมสักกำ พอละพอ นี่มาตำสิครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวต่อไปคุณจะมาปิ้งปลิดไม้หรือว่าลิ้นฟ้า คือนี่ มันต้องหาเกิดมันยาวปิ้งไปได้อะ หาเกิดมาเลย เนี่ย ปิ้งไปเลยครับ ของล่ำนะเนี่ย ของล่ำของล่ำ ครับ ตอนนี้ผมกับปิ้งปลิดไม้ตามพริกเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาแกะอีปู วิธีแกะปูนี่ มาดูเซียนดูเซียน เริ่มต้น กินบ่ต้องเอา แข้งบ่ต้องเอา กระดอง โอ้โหเซียนแกะอะไรบ่โอ้
แกะไปเลยอ่ะแกะพี่ตังอ่ะ
เปิดแก้คนเหรอ
เออ
<laughs> เซียนกู้กรรมว่ะเนาะนี่ มันจะได้จะอี แล้ว เอาอย่างมันก็
เอาหันน่ะมันอ่ะเออเนี่ยนะใส่ไป
อันนี้ครับ ตอนนี้ก็เอานั่นแหละ เอาแบบ
เอาหันน่ะแกหักเกิ่งแล้วก็ใส่เลย
เอาไป แล้วก็จ้อนครับ โอ้จ้อนหน่อยเว้ยเอาไปก็ได้เอามันปูครับ เอ๊ะตัวมันจะได้มักได้เหี่ยบ้า เนี่ย กินบ่เอาอย่างบ่เอาอ่ะ นี่บ่เอา จะได้มักได้เหี่ยบ่าย ครับผมนี่ครับปูที่ผม แกะเรียบร้อยแล้ว ปู20 ตัวผมแกะได้ไม่เยอะมาเลย น้อยเดียวไม่เยอะนะ อันนี้แกะถูกบ่ถูกบ่หูนะ จะฮ้องว่าเซียนกับเซียนมันได้แล้วเดี๋ยวนี้แกะปูแบบเว้นแกะตั้งหัวตั้งหางแกะจะได้บ่ แล้วผมจะเอาปูลงไปตำตัวเลย นี่มันปูใส่ไป แล้วก็ตามครับ เรียบร้อย ใส่ครกเลย
ใส่หกเลยอย่างใส่ถ้วยเลย
เนี่ย ใส่ถ้วยเลยอู้ผิดอู้ถูกเลยเห็น น้ำปีปูที่ผมต้มไว้กี่นะ
ไม่ใช่ล้างโคกอะ
ไปล้าง คันล้างแล้วเจ็บเอวแล้วคกหนัก ใส่ไปเลยครับ
พอแล้ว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 
บปอนะแอม เกี่ยวเชฟกะ
มันจะไปได้หีบปู
พอมันจะหนัว
นัว
หนัว พอนี้พอนี้ เนี่ยพอแล้ว ชูรสครับ หมดเลย ลำกับชูรสกับเขาแหวงอะ ลำกับชูรสแก ให้แม่น
<laughs>
แซมแปมหน่อย
จะไปใช้นักนะ
โทษเชฟ บอกแล้วใส่ผักไปเลยครับเหมาะขนาดอ่ะ มันหวานปูอ่ะใส่ผักครับ เนี่ย เรียบร้อยครับผมน้ำพริกอีปู นี่ครับลิ้นฟ้าหรือลิ้นไม้ที่ผมเผาตะกี้ผมไปลอกเปียกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาซอยครับ นี่ลำเดอร์สูตรผมนี่นะ ดูครับสูตรผมนี่นะลำเดอร์ ซอยผมต้องแบงครับ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้กินดิบมันจะเผ็ดนี่ ร้อยแล้ว ครับ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยไปเลยถ้วยกันน้อยไปเนาะ
เป็นไงได้
เป็นยังถ้วยน้อยก็ได้ น้ำปลาครับ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยผมกับ น้ำพริกอีปูครับ นะครับชิมคำแรก อุ้ยนะอุ้ยนะ นี่ครับองค์ขลงอุ้ย
อธิบายรสชาติ
มันปู ออกมันปูแล้วออกเค็มๆไม่มีพริก ล้ำครับผม ลำครับเชฟทุกอย่างมันลงตัวครับผม กำครับ นี่ครับ ลิ้นฟ้าครับ เปิงของเขาครับ ครับ ข้าวมันวันนี้ผมกินข้าวเจ้านะ มันต้องกินข้าวเจ้ามันต้องเอียด โอ้ อย่าเข้าใจมือไปแบบ ข้าวเจ้ากับเปิงข้าวนึ่งกับเปิงครับ
จำมาคุ้มรู้เนี่ย
ใส่ข้าวคั่วอยู่แหละมันคั่วไหม ใกล้ปูบกแกวนเพื่อนบ้านเนาะ อันที่เอาไปซื้อปูเมยมาตำดูบ่ะ
โอ้เนี่ย
ผมขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิป EP ต่อไป น้ำพริกอีปู ลำขนาดครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับตลาดสด TS บ๊ายบาย
ก็บอกน้ำพริกมันปู เขาเรียกแต่มันปูไม่ใช่
น้ำพริกอีปู